อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูคิวทองนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือปีกระต่ายอยากจะรู้ว่ามีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งด้านดีและก็ด้านเสียบ้างเรามาติดตามในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึก มีความเครียดหรือมีความกังวลใจกับปัญหารอบตัวเองเลย โดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติ คนในเครือญาติอาจจะมีปัญหามีเรื่องที่จะต้องให้คุณแก้ไขก็ต้องมาพึ่งหรือว่าให้คุณลงไม้ลงมือหรืออย่างน้อยก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้จ่ายอันเนื่องมาจากการเงินก็ส่วนหนึ่งเรื่องของความเครียดเรื่องของสติปัญญาส่วนหนึ่งทำให้ตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันมารุมมาตุ้มที่ตัวของคุณเป็นตัวหลักจึงทำให้ทุกอย่างอาจจะต้องทำให้ดูเหมือนเหนื่อยเหมือนเครียดอยู่กังวลใจอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้ก็แค่ทำได้เท่าที่เราทำช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยเหลือถ้าเราจะช่วยเหลือแบบเอ่อเกินความสามารถหรือเกินกำลังของเรามากเกินไป อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีในอนาคตข้างหน้าที่เราเอา เอาภาระของคนอื่นหรือมาแบกใส่บ่าหรือเราเอาภาระทุกอย่างมาแบกใส่บ่าของเราไว้เพียงแค่คนเดียวมันอาจจะดูไม่ค่อยจะยุติธรรมและก็ไม่ค่อยจะดีนักฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะต้องค่อยๆแก้ปัญหาในเรื่องราวต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามาในตัวของเราในโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ให้แก้ไขไปทีละเปาะอย่าแก้ไขทั้งหมดทุกเรื่องบางเรื่องปล่อยได้ปล่อยบางเรื่องเอ่อแก้ไขได้ก็แก้ไขไป ถ้าเอาเราเอาปัญหาทุกเรื่องมาอยู่กับเรา แล้วเราจะต้องแก้ไขมันทุกเรื่องเลย เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นความกดดัน กลายเป็นความเครียดที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ก็ถือว่าในช่วงเดือนนี้จะต้องมีสตอรี่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้าง ถึงแม้เรื่องรอบด้านของเราอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีนัก แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานแล้วกลับกลายเป็นว่าดี แต่งานดีไม่ได้หมายความว่าเราจะได้งานสบาย แต่งานดีหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้ทำงาน หรือถ้าเราเอ่อได้ทำงานเดิมอยู่นะครับ เราทำงานกินเงินเดือนมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วเนี่ย งานของคุณตอนนี้ก็ถือว่าดีมาก คือมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่อยในเรื่องของเนื้องาน ใช่ ถึงแม้จะเหนื่อย แต่ก็ยัง อยากจะให้คุณคิดอีกด้านหนึ่งว่า ตอนนี้ถ้ายังมีงานการทำอยู่ ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งในภาวะที่เศรษฐกิจบ้านเมืองของเรายังไม่ดี แล้วก็ปัญหาโรคระบาดก็ยังมี เต็มประเทศเลย ฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามีงานมีการทำอยู่อย่างน้อยเราคิดอยู่เสมอว่าเรามีรายได้ ที่จะเอามาจุนเจือในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้าน ซึ่งตอนนี้ดวงการงานของคุณก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกอาจจะต้องเหนื่อย อาจจะต้อง active action อาจจะต้อง fight หรืออาจจะต้องรับภาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานมากหน่อยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเห็นว่าเอ่อเราเป็นคนที่มีความสามารถ หรืออาจจะถูกกลั่นแกล้งก็ได้ ก็เลยเอางานให้เราทำเยอะๆ เผื่อจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ แต่ถ้าเรามีความอดทน ในเรื่องของเนื้องานได้ไม่แน่ครับ เดือนหน้าผู้ใหญ่อาจจะมองเราไปอีกด้านหนึ่งก็ได้ อาจจะมองด้านบวกสำหรับเราก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณ ทำอาชีพส่วนตัวหรือทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ ซึ่งตอนนี้ดวงการงานเนี่ยดีมากถึงปีเกิดของคุณ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเนื้องานทำแล้วประสบความสำเร็จ หรือทำแล้วได้อย่างที่คุณต้องการ จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่ว่าอาจจะต้องแลกกับการเหนื่อยยากลำบากสักนิดนึง ก็คือไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนนะครับ คนปีเถาะเนี่ยจะต้องทำอะไรต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาร้อยแปดพันเก้า และตอนนี้ดวงของเราเริ่มมาแล้ว ก็มีโอกาสที่เราจะต้องทำอะไร ด้วยตัวเองเป็นหลักหรือทำแล้วมีโอกาสที่เราจะได้ผลพอได้รับผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องแทบจะไม่มีวันหยุดเลยทีเดียว แต่ถ้าเรายอมแลกโอกาสที่เราจะได้เข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้าง ตำแหน่งการเงินสำหรับคนที่เกิดในปีเถาะก็ถือว่าไม่ได้ดีนัก และที่สำคัญยังมีปัญหาของคนรอบข้าง ที่เอาปัญหามาให้เรา มีเรื่องทุกข์ก็ต้องวิ่งมาหาเรา มีเรื่องเดือดร้อนก็ต้องให้เราแก้ไข มีเรื่องที่คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องมาให้เราหาวิธีฉะนั้นตอนนี้เรื่องการเงินอาจจะเป็นปัญหาสำหรับตัวเราก็ได้เพราะว่าคนรอบข้างตอนนี้ร้อยแปดพันเก้าเลยทั้งสนิทไม่สนิททั้งเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนตอนนี้หันมาพึ่งพาอาศัยตัวเราในเรื่องการเงินฉะนั้นเราก็ต้องดูความเหมาะสมเราอยากจะช่วยช่วยได้ครับแต่อย่าช่วยจนหมดเนื้อหมดตัวหรืออย่าช่วยทุกคนหรืออย่าช่วยทุกเคสเพราะว่าถ้าช่วยเหลือทุกคนทุกเคสแล้ววันข้างหน้าเกิดเราไม่มีขึ้นมาไอ้คนที่เราเคยช่วยเหลือก็ไม่ได้สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้ฉะนั้นเราก็ต้องคิดอยู่เสมอว่า เราช่วยได้ตามกำลังที่เราช่วยแต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้ถือว่าผิด แต่อย่างใดเพราะเกรงว่าช่วยเหลือไปแล้วอาจจะไม่ใช่คนที่ดีนักหรือช่วยเหลือไปแล้วเอาเงินที่เราไป ให้ไปช่วยเนี่ยไปใช้จ่ายอย่างไม่เหมาะไม่ควรเอาไปดื่มเหล้ามั่งเอาไปเล่นการพนันมั่ง เอาไปแต่งรถมั่งอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ประโยชน์กับการที่เราจะควักเงินเพื่อจะช่วยเหลือไปนะครับ ฉะนั้นการเงินตอนนี้ก็ต้องบริหารให้ดีอย่า ใจอ่อนหรืออย่าใจบุญมากเกินไปนะครับต้องพยายามที่จะเก็บหอมรอมริบหรือพยายามที่จะกอดเงินของเราเอาไว้แน่นๆเลยนะครับถ้าจะมีการช่วยก็ช่วยเหลือตามสมควรแต่ไม่ได้ช่วยเหลือทั้งหมดเอ่ยปากหมื่นหนึ่งจะช่วยเหลือหมื่นหนึ่งไม่ไม่ได้แต่จะช่วยเหลือสักประมาณห้าร้อยพันหนึ่งเออช่วยไปอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีการเงินของเราก็ยังอยู่เกือบเต็มนะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียแล้วก็อย่างน้อยก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยเหลือไปแต่อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่เราจะต้องช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังนะครับส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างถ้าคุณมีครอบครัวมีแฟนมีคู่ชีวิตอยู่แล้วตอนนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาการกระทบกระทั่งกันแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดกับอีกฝ่ายแต่มันอาจจะเกิดกับเรื่องมือที่สามเรื่องญาติก็เป็นไปได้เรื่องของมือที่สามเรื่องกิ๊กเรื่องชู้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าวันนี้ คนที่เกิดในปีเถาะเจอปัญหาแบบนี้ก็ต้องใช้สติแล้วก็ใช้เหตุผลอย่าใจร้อนนะครับถ้าคุณคิดว่าคนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีใช้ได้แต่อาจจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องแบบนี้เรื่องแย่ๆเข้ามาก็ต้องหาวิธีในการที่จะเปิดอกคุยกันนะครับอันไหนแก้ไขได้ก็แก้ไขไปแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้จะทันบนไว้ก่อนให้ใบเหลืองไว้ก่อนก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดอย่างน้อยก็จะทำให้อีกฝ่ายได้รับรู้ว่าเรื่องแบบนี้ต้องหาทาง ตัดสินใจหรือหาทางแก้ปัญหาโดยเร็วมิฉะนั้นถ้าปล่อยไว้ให้มันคาราคาซังเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากันยกใหญ่เลยทีเดียวแต่ช่วงนี้อาจจะคุยกันน้อยหรืออาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างถ้าประคองไปได้พ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องความรักจะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณ ยังเป็นคนโสดหรือยังกำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งไม่แน่ครับมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีอายุอานามมากกว่าเราจะมากวันมากเดือนมากปีก็ได้หรือจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำให้เราได้รู้จักลองเปิดใจดูไม่แน่ครับโอกาสที่จะเป็นเรื่องดีสำหรับตัวเราคือเปิดใจแล้วคุยแล้วนะครับอาจจะเป็นคนที่ดีเกินความคาดหมายอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันก็เชื่อว่าถ้าคุณเปิดใจโอกาสที่จะเป็นคนดีหรือเป็นคนที่ใช้ได้เลยจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับแต่ถ้าตีเป็นเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกก่อนว่าโชคลาภโอกาสถูกหวยถูกรางวัลมีความเป็นไปได้หรือจะได้ลาภจากสัตว์สองเท้าก็อย่างที่ผมบอกบางทีอาจจะเป็นเรื่องของความรักเข้ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้ก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะครับหรือแม้กระทั่งญาติผู้ใหญ่ของเราตอนนี้ญาติผู้ใหญ่ของเราอาจจะมีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นหรือเราทำงานแล้วเจ้านายเราเนี่ยไม่มองเรามองข้ามไปนะครับหรือจะเทเราในภาษาวัยรุ่นก็มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นปัญหาช่วงนี้ในเรื่องของตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ดีนักก็พยายามทำงานทำหน้าที่อย่างที่เราทำอยู่ให้ดีที่สุดอย่างน้อยพอพ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปแล้วปัญหาเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะเบาบางหรือไม่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆที่หมายเลขข้างหน้าข้างล่างนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ